มาจ้าพี่น้องจ้าปิดจ็อบแล้วค่ะเนาะปิดจ็อบสงกรานต์แล้วค่ะ ด้วยเนี่ยค่ะ เสื้อกั๊กค่ะ เสื้อกั๊กพร้อมปักโลโก้นะคะของชมรมสูงวัยใจเกินร้อยค่ะ อันนี้เนาะข้างหลัง ให้เบิ้งข้างหลังค่ะ อันนี้คือชมรมเพิ่นได้ค่ะนี่ ชมรมผู้สูงอายุค่ะ สูงวัยใจเกินร้อย สงสัยเพิ่นจะเอาไปใส่เนี่ยค่ะรดน้ำดำหัวเนาะวันที่ สิบห้า ลูกค้าสั่งมาเนาะวันนี้ก็สิส่งงานให้ลูกค้าแล้วค่ะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ส่งโลโก้ที่ท่านจะปักเข้ามาให้ทางร้านได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะปักชื่อก็ส่งรายชื่อเข้ามาว่าใครใส่ไซส์อะไรนะคะ ส่งเข้ามาได้เลย ทางร้านก็สิตัดเย็บออกมา อันนี้สั่งพิเศษมาเลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าสั่งพิเศษมาเป็นคอปกค่ะ เป็นผ้าอย่างดีนะคะ ตัวนี้แล้วก็ fix ความยาวมาด้วยว่าไซส์นี้เอาความยาวเท่าไหร่ ทางร้านก็เลยได้ตัดเย็บให้ใหม่เลยค่ะล็อตนี้เนาะ ตัดเย็บให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ทั้งงานปักทั้งงานตัดทั้งงานเย็บนะคะ ต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยก็จะช้าหน่อยนะคะ เจ็ดถึงสิบ วันถึงจะส่งสินค้าให้ลูกค้าได้แม้เนาะอันนี้สั่งมาแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะว่าทางร้านต้องจัดสินค้าให้ท่านเนาะไหนจะต้องปักอีกก็ต้องค่อนข้างจะใช้เวลาค่ะล็อตนี้ก็เตรียมส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะ สูงวัยใจเกินร้อยค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบหก ชุดนะคะ รอบนี้ ปิดจ็อบสงกรานต์แล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขนะคะ มาจากพี่น้องอันนี้เป็นอาร์มข้างหลังนะคะ สูงวัยใจเกินร้อยค่ะ อันนี้เนาะอาร์มติดชิ้นหลังค่ะ ข้างหลังเสื้อเนาะอันนี้ก็ตัดเย็บออกมาปักออกมาตัดเย็บใส่ตีนตุ๊กแกเรียบร้อยค่ะเนาะพร้อมสิติดกับตัวเสื้อแล้ว เดี๋ยวเราจะไปติดกับตัวเสื้อกันค่ะ พร้อมโลโก้หน้าสองชิ้นนะคะ เสื้อกั๊กตัวหนึ่งก็จะประกอบด้วยโลโก้หน้าสองชิ้นซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังนะคะ อันนี้คือข้างหลังค่ะ